อยู่สไนเด้งจัลลัดดิจริงเน่หลายคนไม่รู้คะให้ไปนึงๆผมมีอะไรจะอวดผมมีอะไรจะอวดดูคุณดูคุณดูพี่ซันพี่ซันพี่ซันโฟกัสหน่อยโฟกัสทำไมอ่ะไม่ใช่โฟกัสมึงโฟกัสเน่อยแน่ดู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 แน่เขามีขี้มันๆนี้ดูดูขี้มึงวะดูดูนี่นี่นี่เห็นไหมหรือว่าเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยคุณดูผมก็มีท่าเดียวกันเอาดเออี นะจริงจริงส <disposable> ิให้ของจริงของจริงเดียของจริงของจริงให้ไม่ได้แค่นั้นมีตรงนี้ด้วยไอ้ตรงไหนหน้าอยู่ไหนวะไอ้ของอยู่ฝั่งไหนวะแี่คนะใช้น่น่เน่เๆ่ข้างเดียวกันเน่แก้มซ้ายเอ้ยโอ้ยโอ้ยีอ้วเซลแล้วเซลลเซลลงจริง มีอะไรอยา่างเงี้ยมันต้องใกล้ชิดจริงๆ,จ,งๆจ,จะบอกให้เขาเรียกว่าคู่อันตรายเนี่ย